ว่าตื่นเต้น ถูกหลายงวดเกินครับปู่ผมเลยตื่นเต้น
อืม
ปู่นั่ง
อันนี้อันนี้
ตรงนี้ก็ได้หันมาทางนี้ก็ได้ครับปู่
มีคนที่กันเรื่อง
ผม
หกเจ็ดเลยเนาะ
เออ
หกเจ็ดเลย
นั่งตัวเนาะ
หันหันมาทางนี้ก็ได้ครับปู่ครับกล้องจะได้ใกล้ๆปู่ โอ้ต้องหันไปทางนั้นใช่ไหมครับปู่
ฟังมันเอาเนี่ย
มันไม่ค่อยได้ยินเสียงปู่เลยไอ้นี่ฮะ
วางก่อน สอบสัมภาษณ์เราติดยังไง
เดี๋ยวบรรยากาศสดๆครับปู่ครับ
เออ
เดี๋ยวเด้อปู่ผมจะตั้งไว้ข้างหน้าปู่ดีไหม
อืม
ไม่เสียบให้ปูนะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ เอฟ ซี จะไม่ได้ยินเสียงนะครับปู่
ไม่เสียบให้ปูนะ
ก็แล้วได้ยินก็จะก็อยู่
ปู่
ขออนุญาตนะคะปูค่ะเสียบไม้สักหน่อยอืม
ปู่ลูกลูกขออนุญาตครับปู่ครับ
โอ้ยเลขปูเขาค่ะเขาเนี่ย
อืม
เขาหลายงวดเลยเนาะปูเนาะ
บ่มัน ผู้ก็บ่ได้
ตรงนี้
เทสังฆทานดอกว่าผู้ก็ ให้ที่ละเทเอาอันเลขหกตีลังกาเด้
นี่เด้ทั้งบนทั้งล่างแบบปูอันลูกกลับให้อยู่
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับปู่
เออ
ศูนย์ศูนย์หกก็เลยศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งห้า
เออแต่ว่าเลขอันสวดมาจากอำเภอบางสามหมอนี่มันเป็นเลขสิบห้าตัวเดียวเนาะ
นี่เด็กปู
ครับ
สิบห้าตัวเดียวแต่ว่ากับเพิ่นก็ตีลังกาเอาเข้าไปไม่ยากหรอก
อันนี้งวดเมื่อกี้นี่เนาะ
งวดเมื่อกี้
ฟังปริศนาธรรมก็เฮาก็ฟังเอาว่ามันเข้าใจแล้วก็
อืม
แปลเอาจังซี่ล่ะเพราะว่าเฮาตรงหลายมันก็บ่ได้
ครับ
อืม
ที่ตีลังกาก็ไปได้
ปูอันว่าอันสิบห้าล่างอย่างเดียวเนาะโอ้แม่นขนาดได้ค่ะปู
มันคือปู่ไปเอามาจากไหนครับทำไมแม่นนะครับหนึ่งห้าเนี่ยครับปู่
หนึ่งหาไปสวดเอ่ออยู่ไปธุดงค์ไปอยู่หม้องหลุม หลุมฝังศพเพิ่นนั่นแหละ
หลุมฝังศพเหรอครับ
เออก็ว่าจะได้ไปอัน เอ่อสิไปเลี้ยงเพิ่นอยู่มื้อนี้เพราะว่ามันได้รับปากแล้วเพิ่นเมื่อเพิ่นโอนตังมาให้ก็สิได้ไปซื้อหัวหมูหัว ไก่น่ะไปเลี้ยงเพิ่นอยู่พุ่นล่ะสามหมอเพิ่น
โอ้ไปสามหมอเลยเหรอครับปู่
เออ
ถ้าเกิดถ้ามาช้ากว่านี้คือไม่ทันแล้วใช่ไหมฮะ ไม่เจอปู่เลย
ก็ว่าก็ว่ามื้ออื่นมีกิจนิมนต์อยู่แต่ว่า ก็สิเป็นวันที่หกมันก็สิไปที่เจ็ดนี่
โอ้นึกว่าจะไปวันนี้
แต่ว่าอัน เอ่องวดต่อมานี่เพิ่นส่งเหรียญมาอยู่ก็สิได้ไปสวดอยู่หม้องอัน อันสี่สิบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดไร่อยู่หม้องนี้นะ
ค่ะ
เพราะว่าสิไปจองที่เพิ่นไว้จังซี่นะ
โอ
เอาปู่จะไปสร้างวัดให้ม่เหรอครับ
ที่เราถ่ายทำมางวดก่อนที่ว่ากระดูกผีโผล่นะอยู่ตรงนี้
ที่ที่ปู่ไปนั่งกลางป่าช้านะ
กระดูกผีโผล่น่ะ
โอ
กระดูกผี
เพราะว่า
้
โพ
แม่แม่อิหยังอันที่ว่ามาหาอยู่สองสองสามหมื่นเนี่ยเพราะว่าเจ้าของที่มันอยู่กรุงเทพนะ
โอ้กระดูกผีโผ
เพราะว่าเฮาสิไป อีกหม้องนึงสินะ
โอ
ครับผมกี่ไร่ครับปู่ค้รับ
ประมาณสี่สิบเจ็ดไร่เนี่ย
โอ้
ปู่ไปนั่งเอาอยุหันบ่ค่ะเลขหนึ่งหา
สิบ่สิเอาเหรียญไปสวดหั่นงวด
ครับ
โอ้
สิมาเนี่ยคนสุดท้ายสิไปสวดหั่นจังซี่
แล้วหนึ่งหาปู่ไปเอามาแต่ไสค่ะ ปู่ไปนั่งเอาอยู่ไสหนึ่งหา
มึงหาอยู่เอ่อหลุมผีอยู่ที่ว่าหม้องมันเข็ดมันขวางอยู่ทางสามหมอพุ่นน่ะ
คนละหมองบ่จ้ะปู่
เออคนละหม้องได้มาสิบห้าตัวเดียวงวดก่อนน่ะ
โอ
โอ้ปู่สิไป้นั่งอีกบ่
เอฟซีก็ถามตัวว่าเลขสิบห้ามาแต่ไสปู่แม่นบ่
ครับ
จ้ะ
เลขสิบห้าก็มาแต่พุ่นละก็เลยวางซั่นเด้
อืม
เฮากลับเอาเพราะว่ามันนั่นมาซะนั่น
อืม
ก็คือเหรียญนี่ปู่จะไปนั่งทำพิธีเอาที่เขาถวายสี่สิบเจ็ดไร่นี่ใช่ไหมครับปู่
เออบ่แม่นถ้าบ่ทันถวายดอกแต่ว่าแห่งสิเก่าอยู่หั่นเพราะว่ามันเป็นเอ่อเมี่ยงเก่าของกระดูกบางคนตกมันมันผุดขึ้นมานะ
โอ้
เขาเจ้าไปตรวจสอบมันอายุใช้งานมาแต่พร้อมผลิตภัณฑ์บ้านเชียงสินะ
ครับผม ครับ ก็เลยจะไปขออยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ
ว่า เออเพราะว่ามันเป็นผู้มาบอกอยู่ว่าเพิ่นเป็นพระเฒ่าๆจังซี่นะ
โอ้
เพิ่นมาซูนอยู่ว่าเป็นพระเฒ่าๆเพิ่นอยากให้ไปสร้างวัดสำนักสงฆ์อยู่หม้องหั้นหม้องหนึ่งจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยสิเอาเพิ่นส่งเหรียญมาแล้วก็เลยสิเอาเหรียญไปสวดอยู่ภูมิหม้องหม้องสี่สิบเจ็ดไร่นั่นล่ะ
เหรียญนี่เคยเอาหรือยังครับปู่ครับ หรือว่าเหรียญใหม่ครับผม
ยัง เหรียญใหม่เหรียญใหม่เพิ่นกำลังส่งมาอยู่
อ๋อ ก็มี เอฟ ซี ถามมาว่าน้องแมวเนี่ยสามารถทำได้ไหมครับปู่ครับ
น้องแมวนะปู่
น้องแมวนี่มันบ่ทันได้มีคาถาสวดอยู่แต่ว่าศึกษาอยู่คือกัน
อ๋อมีต้องมีคาถาด้วยใช่ไหมครับ
มันต้องเฮาต้องเอามาสวดเฮาก็ต้องมีคาถากำกับพร้อมแต่ละอย่างจังซี่นะ
ครับ
คือกะลาแต่เดียวเฮาก็มีคาถากำกับแต่ว่ามันขึ้นก็สวดลองเบิ่งมันขึ้นมาแปดแปดศูนย์จังซี่นะ
อืมเมื่อคืนนี่สวดได้หรอบ่จ้า
หืม ตัวได้ตัวไหนครับปู่
เออสวดแล้วแปดแปดศูนย์มาถึงมามาหางเดียวน่ะ
แปดแปดศูนย์หางเดียว
อันนี้กะลาใช่ไหมครับ
เพราะว่าเลขแปดสิตีลังกาบ่เป็นนี่เนาะ
ค่ะ
แปดแปดศูนย์ <laughs> จะตีลังกาแบบไหนล่ะปู่
คิดว่าได้
แล้วแต่ว่าเลขแปดคือสิบ่ตีลังกาคือเลขหก
แปดศูนย์กะเป็นศูนย์สามได้
แม่นแปด
เออ
เออก็แล้วแต่สิ
กับสามก็จะว่ามันเป็น
แมนมัน
แปลไป
ตัวเดียวกัน
มักมา
ผู้ก็บ่รู้คือกัน
อืม เสียงปู่เบาครับผม
เออเพราะว่ามันก็
ต้องขออภัยนะครับ เสียงปู่เบานะครับ
อ่าสวดเมื่อคืนนี้ละก็เลยได้มาแปดแปดศูนย์
ตัวใดก็ปูย้ำให้แห้งเลยจ้ะ
แปด
แล้วก็
ย้ำให้ เอฟ ซี แห้งๆนะปู
แปดแปดศูนย์สวดมากขึ้น
แปดแปดศูนย์นะคะเนาะปูเพิ่นกะ
แปดแปดศูนย์เม็ดเดียวเลยเหรอครับปู่
บ่ค่อยหูยินปานใดพี่น้อง
เม็ดเม็ดเดียวเม็ดเดียว ไปรายเม็ดมันเสียเงินเท่าซื้อเห็นบ่
จ้
โอ้
กันถือก็ถือได้สร้างน้ำกันเด้อบัด
า
โอ้แปดแปดศูนย์
อ่าเปิดปุ่มเปิดปุ่มออกมาอีก
ครับ
สี่สิบเจ็ดไร่
ก็คือจะไปทำอีกสี่สิบเจ็ดไร่นั่นอีกเนาะปู่เนาะ
เออแต่ว่าพวงสุดท้ายจะไปสวดเหรียญเพิ่นมันขึ้นมาจะได้เฮาก็ค่อยว่ากันอีก
ครับ
ที่เอ่อ
อืม
ปล่อยก่อนดังก่อนเนาะ
ที่หม้อ
ครับ
ปูเนาะ
งอันกระดูกผีโพนะ
ครับ เอาแล้วแล้วแล้วเลขเชือกนี่ปู่สวดด้วยด้วยไหมครับผม
เชือก
เรียกเสียกนี่เพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนสูตรนั้นมา
โอ
มีแต่
้
มีแต่สวดกะลาตาเดียวแหน่ก็สวดเหรียญเท่านั้นล่ะมันเรียนนั่นอืม
สวดเหรียญแค่นั้นใช่ไหมครับปู่
เอาส่ำนี้ก่อน
ครับ
แปดแปดศูนย์บ่
เอ่อ ถ้าถ้าสวดเหรียญนี่มันก็มันก็สิเอาตัวบ่รอดอยู่ลางเทื่อก็ได้เพราะว่ามัน
<laughs> ทำไมถึงว่าเอาตัวไม่รอดครับปู่
มันเพิ่นให้ไปบำเพ็ญนะแต่หลุมศพหลุมศพไปจังซี่นะ
อื
อ๋อ
มันเลยมันก็เลยแบบจั่งใดล่ะ
มมันมักหลุมศพ จะแม่นกว่าเนาะปูเนาะ
ก็
มันลำมันลำบากจังซี้
ก็คือว่าถ้าเกิดเลขแม่นปุ๊บปู่ต้องไปบำเพ็ญที่หลุมศพแหละครับปู่
บ่ก็ผ่านแล้วผ่านโปรแล้ว
ผ่านโปรแล้ว
อ่าน
โอ้
มี
พูดแล้ว
เพิ่นเพิ่นไปฝึกวีซ่า
ผ่านโปรไม่ได้ไม่ได้สิ
ไปฝึกวิชา
ไปฝึกสมาธิอยู่หลุมฝังศพ
สวดเลยบัดอืม สวดอย่างเดียวไป
อ๋อตอน
อืม
เมื่อกี้ที่ปู่หายไปนี่ปู่ไปฝึกวิทยาเหรอครับ
เออไปฝึกวิทยายุทธโอ้ย
วิทยายุทธ โอ้
ฝ่ามือออกแสงปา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 คันว่าคันบ่ปานนั้นมันเรียกว่าเขาติ
โห ใช่ไหมครับปู่
โอ
แต่ว่าก็เว้าเล่นซื่อดอกว่า
้ ผีบ่หลอกบ่ปู
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
แมนครับปู่
ผีว่าจังไดปูผีมาอันหามือไปนอนข้างหลุมศพ
เพิ่นบอกว่าก็บอกเพิ่นว่าสิไปบวงสรวงไปเลี้ยงเพิ่นจั่งซี้นะ
เออเพิ่นถามปู่ว่าจังใดก่อว่า
เพิ่นก็ถามว่า
ที่แรกน่ะ
อั่น ผู้ใดนิมนต์มาจั่งซี้นะ
ผีถาม
เออ
มาเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเนาะ
ก็เลยมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ก็เลย เอ่อทำความสะอาดตรงนี้เพิ่นว่าจั่งซี้นะก็เลยปัดกวาดอยู่นั่นล่ะก็คือเดิมๆที่เราเว้าแม่นบ่
ก็เลยไปพ้อพระผ้าขี้เมียงบ่จ้า
บาดนี้ก็เลยไปได้มีดอิหยังมาละศูนย์ศูนย์หกอะ
โอ้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์เก้าอืม
ที่สวดกันไปน่ะแต่ว่า เอฟซี ก็เลยมา เตะตีลังกาให้จั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ได้
แต่ว่าเหรียญอันปากผีหั่นเอามาสวดมันเป็นเลขสิบห้าตัวเดียวนะ
เหรียญเหรียญปากผีนั่นแหละครับปู่
เออแต่ว่า
ยังอยู่ไหมครับเหรียญปากผีเราเนี่ยครับ
เหรียญยังอยู่อยู่แต่ว่าหั้นสิไปสิไปบวงสรวงเพิ่นแล้วสิไปเลี้ยงเพิ่นแล้วก็จั่งค่อยสิสวดอีกจักคืนจั่งค่อยสิมาจั่งซี้นะ
โอ้เอาปู่ปู่จะไปทำพิธีอยู่นู่นด้วยใช่ไหมครับเหรียญปากผีเนี่ยครับ
เออไปเอาเลี้ยงให้อันเราให้ใกล้โตเพิ่นแล้วก็สิก็สิสวดอยู่หั้นแล้วก็สิขอเพิ่นอยู่จั่งซี้นะก็จั่งค่อยสิกลับมา
ครับ อืม
แล้วก็สิมาสวดภูมิหม้องใหม่สิลองเบิ่งอีกจักสองหม้องซี้เนาะสี่สิบเจ็ดไร่นี่มันเป็นจั่งใดคือสิคือบ่ซั้น
สี่สิบเจ็ดไร่ สรุปก็คือปู่จะไปสวดอีกสองรอบใช่ไหมครับปู่
เออสวดสองรอบ
เหรียญปากผีกับที่สี่สิบเจ็ดไร่อันนี้นะปู่เนาะ
เออ อืมสองภูมิสองภูมิ
ครับ
ลองเบิ่งภูมิใดสิแน่เนาะแน่นอนจั่งซี้นะ
แต่วันนี้คือกะลาตาเดียวได้มาคือแปดแปดศูนย์ใช่ไหมครับปู่
ถูกต้องถูกต้องหางเดียวเลย
หางเดียวเลยนะครับ
อืม
ผ้าตาเดียว
เอาไปนอนฝันเบิ่งคันมันฝันเข้าก็ล่ำตัวเฮา <laughs> คันถ้าดวงดีมันก็สิถูกไปแม่นบ่แต่ว่ามันสิแปดแปดนี่มันสิบ่ตีลังกาดอกเด้ก็สิคือสินิ่งอยู่ดอก
ครับผม นิ่งอยู่นะปู่เนาะ
เออแต่ว่าแปดมันตีลังกาบ่ได้ตัว
เอาปู่ไอ้เลขกะลาตาเดียวของปู่เนี่ยหรือว่าเลขอะไรเนี่ยมันมีขึ้นมีลงเหมือนที่เราเคยสามตัวแตกเหมือนแต่ก่อนไหมครับปู่ครับขึ้น
แม่มันจะขึ้นสิลงบ่
เออก็
ลงไหม
ก็อาจสิเป็นแปดแปดหนึ่งแม่นบ่
ครับ
แปดแปดหนึ่งก็สิเป็นแปดแปดเอ่อสองไปจั่งซี้ล่ะเพราะว่ามันมาศูนย์แล้วมันก็แปดแปดศูนย์บ่
ครับ จะลงก็ไม่ได้ได้ปู่
เราอาจสิเราอาจสิเป็นเขียนลงแปดแปดหนึ่งหรือแปดแปดสองไปจั่งซี้ล่ะ
อืมลงไว้แน่กัน
แปดแปดหนึ่งแปดแปดสอง
เอาลงไว้ก่อน
เออมันแค่นั้น
ไป
เพราะว่า
มันมัก
มันชอบขึ้นลงนะครับเลขปู่เนี่ยครับ
เออมันสลับขึ้นลงจ้ะ
ครับเกือบลืมนะปู่เนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าคันเรียกร่างหั้นก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
ครับ
บ่ทันได้สวดอยู่
อืม
มัน
อืม
ขึ้นลงไว้น้ำแน่เนาะ
สิผิดศีลนะมันสิมุสาเนาะ
ครับยังไม่ทันได้สวดนะปู่เนาะ
มันว่า ถูกต้องถูกต้อง
ครับก็
แต่ว่าก็รอเหรียญจากทางเอ่อ
ปีแล้วว่าได้ต่องวดเนาะปูเนาะมื้อนี้
ญาติโยมเพิ่นสิส่งมาให้ทางกรุงเทพเพิ่นเหรียญเพิ่นนั่นเบิ่งอยู่ในคลิปใน ไลน์ ก็เหรียญมันมีปริศนาอยู่จั่งซี้นะ
อืม
อืม
ห่าเทื่อ
เหรียญ
ปูสิ
ฮะ
เหรียญนี้ยังไม่เคยทำใช่ไหมครับปู่
มีเส้น
บ่เพิ่นว่าบ่ทันเคยทำแต่เพิ่นกำลังส่งมาให้อยู่บ่ทันฮอดอยู่
ครับ อื
สวดหยังแล้วก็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 บ่ปิดบังดอกก็สิบอกญาติโยมไป
ม ครับยังไงปู่ส่งข่าวด้วยนะครับผมถ้าเกิดปู่ได้สองตัวมาแล้วนะปู่เนาะ
เออสิส่งข่าวอยู่
ครับ
ก็อยากก็อยากให้มันจ๊ะๆอั่นให้มันแบบที่ว่าให้มันพอได้อ่ากู้
สามตัวแตกเนาะปู
กู้คะแนนคืนอีกจักหน่อยแหน่จั่งซี้นะ
ปู่แต่ว่ามันห้างวดแล้วนะปู่
เออมันบ่หยังดอกหางวดมันก็บ่ทันได้จ๊ะ
ที่เข้ามาเนี่ย
ให้มันจ๋าๆแบบมาตัวเดียวคือแปดหกสามหนึ่งมันผู้รู้จักก็รู้จักผู้บ่รู้จักก็บ่ได้
ค่ะ ให้พิมพ์ว่ารอสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ อันนี้เป็นเรื่องกะเลขกะลาตาเดียว
งวดแปดหกสามนี่เข้าตรงๆเลยนะปู่เนาะ
เออเอาปลาร้าตาเดียวไปนอนเชียงก่อนเอาไป
ค่ะฟังโค้งสุดท้ายอีกเนาะ
อืม
เออโค้งสุดท้ายมันก็ว่ากัน
ค่ะค่อยๆว่ากันเด้อโค้ง
ครับ
อืม
สุดท้ายสิมีอีกเด้อพี่น้อง อย่าฝ่านี้ไปไส
รอสวดเหรียญ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ฟังไปเรื่อยๆเนาะปูเนาะ
เออที่ตามไปกัน
ปูสีฟันทุ่งให้เนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าเทั้งบนเทั้งล่างค่ะห้าหนึ่งแล้วก็ อะไรนะไอ้ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าครับ
ค่ะ แม่นอยู่ได้อละปูค่ะมันเข่าสองตัวงวดก้อนเข่าสามตัวเนาะ
เออมันก็มันเข้าก็เข้า อืมเพราะว่ามันก็สวดเหรียญบางคราวก็ภูมิเพิ่นลางเทื่อเพิ่นก็เฮาไปสวดทางอื่นมาแล้วก็สวดลางเทื่อมันก็
แต่ว่าต้องต้องต้องไม่เคยทำพิธีมาก่อนใช่ไหมครับปู่
บ่อยากเข้าเท่าใด เออ
อืมมันถ้าเกิดทำมาแล้วมันจะเคลื่อนใช่ไหมครับ
เฮาสวดหลายเทื่อหลายมันก็ไปจั่งซี้นั่นล่ะ
อืมครับผมเอามาดูตัวเลขกันเนาะ
ไผสิเอาเหรียญมาให้ปูเฮ็ดคือ
สี่ครับ
คือบ่เคยเอาเลขยังเอามาเนาะค่ะถ้าเคยเอาเลขแล้วมันสิเขียนเนาะค่ะ ปูเพิ่นอยากได้เหรียญใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ
เออเหรียญเก่าๆบ่เคยบ่ทันได้สวดจักเที่ยบ่เคย
เพลงเก่า
อืมเพราะว่างวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างเหรียญนี่ค่ะแม่นเขาเขาสามตัวเรื่องบ่ปู
เออคันเข้าเข้าเบิดคันบ่เข้าก็คือเพ่นทั้งเบิดทั้งศาล
สุดเลย คือเหรียญนี่จะแม่นสามตัว
แต่ว่า
ชุดนั่นแปดหกสามเนาะ
ๆครับ
ที่เงิน
เลขเหรียญปู
เงินปากผีนี่คันสิเอาเลขล่างมันก็สิสวดอีกเที่ยหนึ่งซี้นะ
อ๋อเงินเงินปากผีนี่จะเป็นเลขล่างใช่ไหมครับปู่
เออเลขล่าง
โอ้
เงินปากผี